โพธิราชกุมารเนี่ย มีชื่อเสียงว่าเป็นผู้ที่ มีความสามารถในการควบคุมช้าง และก็สามารถคนสอนคนอื่นให้ควบคุมช้างได้ พระพุทธองค์ก็เลยถามต่อไปว่าอะไรล่ะเป็นคุณสมบัติที่จะทำให้ลูกศิษย์ที่จะมาเรียนกับโพธิราชกุมารในการเรียน ควบคุมช้างและสำเร็จ โพธิราชกุมารก็บอกหนึ่งต้องมีศรัทธา นะสองต้องมีสุขภาพดีครับ สาม จะต้องมี ความซื่อตรง ไม่ปิดบังอำพราง กับครูบาอาจารย์ สี่ก็คือไม่ย่อท้อมีความขยันปรารภความเพียรมากห้าต้องมีปัญญาถ้ามีห้าข้อครบเนี่ย ก็จะสามารถเรียนรู้กับข้าพระองค์ได้ นะพระบรมศาสดาก็บอกก็เช่นเฉกเช่นเดียวกัน ใครที่ อยากจะประสบความสำเร็จและปรารภความเพียรสำเร็จเนี่ย ข้อที่หนึ่ง ก็คือ ต้องปล่อยศรัทธามาให้กับ ผู้สอน ปล่อยศรัทธามาให้กับพระธรรมคำสอนปล่อยศรัทธามาถึงพระบรมศาสดา คนที่จะสำเร็จได้ขนาดไหนเนี่ยก็อยู่ที่กำลังของศรัทธาที่มีต่อ พระธรรมคำสอนนั่นแหละนะเพราะพอมีศรัทธาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัววิตกในการที่จะระลึกตัววิจารณ์ที่มันจะเข้าคลึงเนี่ยไอ้ตัววิจารณ์เนี่ยมันมีอันหนึ่งประเด็นหนึ่งว่า เราเนี่ยจะมีการวิจารณ์หรือนึกอยู่แต่เรื่องเรื่องนั้นเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่มีลังเลสงสัยก็เพราะว่าเรานั้นเนี่ยมีศรัทธามากนั่นเอง มันก็เลยจะสามารถทำให้เราเนี่ยอยู่กับเรื่องนั้นๆได้อย่างไม่ลังเลนะ งั้นตัวศรัทธาเลยมีกำลังมากๆและตัวศรัทธาตัวเนี้ย นะต้องเป็นตถาคตโพธิศรัทธาด้วยนะ คำว่าตถาคตโพธิศรัทธาก็คือว่าศรัทธา ในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็กลับมาศรัทธาในตัวเรา ถ้าเราศรัทธาแต่พระพุทธเจ้าแต่ไม่ศรัทธาในตัวเองเลยว่าเราทำได้เนี่ยไม่มีทางสำเร็จ งั้นเราต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองว่าเฮ้ย เราทำได้ นะทำได้เราเนี่ยเคยเรียนรู้กับพระพุทธเจ้ามาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะและเรามาครั้งเนี้ยเราเนี่ย มาเกิดในแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินพุทธศาสนาพระธรรมคำสั่งสอนครูบาอาจารย์ยังสามารถสอนได้พร้อมมูล นะงั้นเราในบุญบารมีเนี่ยมันครบมันเต็มแล้วเนี่ยเหมือนพระจันทร์เต็มดวงเลยเฮ้ยเราต้องทำได้แน่ๆ ถ้าไม่มีศรัทธาแบบนี้นะเราก็จะ ไม่มีพลังเลยนะอินทรีย์เราก็จะไม่แก่กล้าเลยงั้นตัวตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ยก็จะต้องกลับมา เชื่อมั่นตัวเอง นะแล้วต้องพอเราเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกเราก็ได้ถูก ใช่ไหมเพราะเราตอนนี้เรากำลังมีตถาคตโพธิศรัทธาก็คือเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วเราควรจะปล่อยเต็มที่ไม่ยั้ง ในการที่เราจะพิสูจน์ตามพระธรรมคำสั่งสอนพยายามจะ มอบกายถวายชีวิตในการปฏิบัติตามพวกเรามีไหม มีนะอาตมาเชื่อว่าพวกเราเนี่ยมีอันนี้นะก็คือมีความศรัทธาในระดับตถาคตโพธิศรัทธาเลยอาตมาก็ มีตัวนี้ เป็นตัวอย่างอันหนึ่งได้เลยว่าอาตมาเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมาเชื่อมั่นตัวเองทุกครั้งเลยว่า เราทำได้เราทำได้เรา เราไม่ยอมแพ้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะเราจะต้องสำเร็จ คราวนี้พอเรามีศรัทธาเนี่ยนะแต่ถ้าถามว่าศรัทธาดีแล้วเนี่ยแต่สุขภาพไม่ให้ล่ะ แย่เลยนะ สมมุติว่าเรามีศรัทธาปุ๊บเนี่ยแล้วเราป่วยอ่ะถามว่าเราทำได้ไหม ไม่ได้เลย เคยไหมตอนที่เราป่วยเนี่ยใจมันเป็นไง ใจมันก็เหี่ยวไปด้วยจะให้มานั่งสมาธิตอนป่วยเอาไหมจะให้มานั่งฟังธรรมเอาไหมไม่เอาเลยนะ และ ถ้าเกิดเราไม่มานั่งสมาธิวันหนึ่ง เจ็ดแปด ชั่วโมงเป็นสิบชั่วโมงเนี่ยนะมาปฏิบัติให้ต่อเนื่องเนี่ยถามว่ามันจะสำเร็จไหมในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสมถะ นะหรือแม้แต่พอเราได้วิปัสสนาญาณแล้วเราไม่มาทำให้ต่อเนื่องเนี่ยก็ไม่ได้ งั้นร่างกายต้องแข็งแรงมาก งั้นเราต้องดูแลสุขภาพให้ดี นะถ้ากายไม่ดีใจมันดีไม่ได้นะงั้นการปรารภความเพียรแบบทุกขกริยาเลยเป็นทางที่สุดทางไปในทางที่ทุกข์ไม่สำเร็จเช่นเดียวกัน งั้นเราก็เลยต้องมีการที่เรามาดูแลสุขภาพ แค่พอประมาณมีเสพปัจจัยสี่แค่พอประมาณในการที่อยู่ได้อาหารก็ยังต้องปฏิสังขายโยนิโสใช่ไหมไม่อิ่มเกินไปเนี่ยถามว่าคนที่อิ่มเกินไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมานั่งสมาธิได้ไหม ไม่ได้นั่งแล้วก็หลับนะแล้วเราก็รู้สึกตัวหนักไม่เบากายเบาใจนะไอ้โภชเนมตัญญุตาเลยเป็นหนึ่งที่สำคัญในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นะ